ตำรวจนำสี่คนทำความสะอาดบนรถไฟขบวนที่น้องแก้มหายตัวไปมาสอบปากคำและตรวจร่างกายหลังพบบางคนมีบาดแผลรอยขีดข่วนแต่ไม่พบพิรุธพร้อมตรวจสอบกล้องวงจรปิดทุกสถานีขณะที่การรถไฟตั้งเงินรางวัล ห้าหมื่น บาทสำหรับผู้แจ้งเบาะแส อธิบดีกรมโรงงานสั่งปิดโรงงานรีไซเคิลกากอุตสาหกรรมที่ชลบุรีชั่วคราวหลังตรวจพบสารพิษตกค้างจำนวนมากส่วนเจ้าของหลบหนีล่าสุดสั่งปูพรมตรวจสอบเพิ่มอีก สี่ร้อย แห่งหากทิ้งของเสียต้องจ่ายค่าบำบัดตามกฎหมายใหม่ ซุปเปอร์ไต้ฝุ่นนอกุริกำลังมุ่งหน้าสู่หมู่เกาะโอกินาวาทางภาคใต้ของญี่ปุ่นด้วยความเร็วกว่า สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงและจะขึ้นฝั่งที่เกียวชูขณะมุ่งหน้าไปทางตอนเหนือคาดว่าจะมาพร้อมกับฝนตกหนักและคลื่นลมแรง
สนับสนุนโดย คุกกี้สอดไส้ครีมและแยม ตราดิวเบอรี่